กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเราจะไปท่องโลกแห่งจิตวิญญาณด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ The Life Code รายการที่จะพาเราไปสำรวจแก่นแท้ของจิตวิญญาณกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ใกล้ชิดกับเราทุกคนมากๆ นั่นคือกามรมณ์และทำไมมันถึงเป็นกับดักที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง พลังงานที่หนาแน่นยิ่งกว่าความรัก คุณเชื่อไหมคะว่าพลังงานที่หนาแน่นยิ่งกว่าความรัก คือกามราคะ มันเป็นธรรมชาติที่เผ่าพันธุ์ของเราเลือกวิธีการอยู่รอดโดยการสืบพันธุ์ ไม่ใช่อมตะมาตั้งแต่แรก พลังงานของกามราคะถึงหนาแน่นมากๆ แต่จริงๆ แล้วเรื่องกามารมณ์กับความรักเราต้องแยกออกจากกันนะคะ ความรักไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับกามราคะ นี่คือจุดสำคัญที่เราต้องเข้าใจค่ะ สิ่งที่มนุษย์เราเป็นก็คือ เราจะนำหลายๆพิภพ หลายๆภพภูมิที่เราเคยประสบมา ประมวลผลเป็นตัวเรา และถ้าสิ่งไหนที่มีพลังงานหนาแน่นมากๆ เราก็จะเผลอเอาสันดานของเราลงไปเล่นกับพลังงานนั้นๆ โดยไม่รู้ตัวยังไงล่ะคะ การวิวัฒนาการที่เหนือกว่าการสืบพันธุ์ กามารมณ์เป็นสิ่งที่เราห้ามใจได้ยากที่สุด เพราะมันคือเป้าหมายสำคัญของการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เรา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราพัฒนาจิตไปจนถึงขีดสุด ระบบสืบพันธุ์เพื่อจะอยู่รอดจะค่อยๆหายไป เหตุเพราะดวงจิตเหล่านั้นได้วิวัฒนาการให้ตัวของพวกเขาเอง มองเห็นความจริง และสร้างสิ่งที่เหนือกว่าความเป็นจริงในตอนนี้ได้ เริ่มจากศูนย์ไปจนถึงเท่าไหร่เราไม่รู้ ขึ้นอยู่กับว่าจิตทุกดวงเลือกเหตุการณ์ในขณะนั้น กลับมาที่กามารมณ์ หลายครั้งที่เราหักห้ามเรื่องกามารมณ์ไม่ได้และเผลอทำสิ่งที่ผิดบาปไป จงจำไว้เสมอว่าการเบียดเบียนคนอื่นหรือตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ผิดบาป ถ้าเราเดินไปอย่างถูกต้อง พลังงานลบจะเข้ามาหาเราไม่ได้ แต่ถ้าเราเลือกที่จะสร้างพลังงานลบตั้งแต่แรก พลังงานลบก็มีโอกาสวนกลับมาหาคุณ เพราะคุณสร้างมันขึ้นมาเองค่ะ คำถามสำหรับวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณได้แยกแยะความรักออกจากกามารมณ์แล้วหรือยัง และคุณจะใช้อำนาจของจิตใจเพื่อคุมตัวเองอย่างไร ไม่ให้หลงไปกับพลังงานด้านลบที่หนาแน่นเหล่านั้นค่ะ กามารมณ์ไม่ผิด แต่ต้องมีสติ แล้วเราจะฝึกจิตยังไงกับเรื่องกามารมณ์ล่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า กามารมณ์เกิดขึ้นเพราะความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เรา มันจึงห้ามใจกันได้ยากที่สุดค่ะ กามารมณ์ไม่ผิด เพียงแต่เราต้องมีสติในการพิจารณาว่าทำอะไรผิดทำอะไรถูก เราต่างจากสัตว์ตรงที่เรามีระดับสติเหนือกว่ามาก อย่าทำตัวเยี่ยงสัตว์ที่ไม่มีความคิดเรื่องถูกผิด ก็แค่นั้นเองค่ะ ระดับความแกร่งของสติและการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด การที่เราติดอยู่ในกามรมณ์เราก็ยังสามารถฝึกจิตได้ เพียงแต่ระดับของเราจะไม่เทียบเท่ากับดวงจิตที่เขาหักห้ามเรื่องกามรมณ์ได้ มันมีแค่นั้นค่ะ เหตุผลก็เพราะคนที่หักห้ามเรื่องกามรมณ์ได้ มันเหมือนได้ตัดพลังงานลบๆหลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นเพราะกามรมณ์ออกไปได้ เมื่อตัดออกได้สำเร็จจะกลายเป็นความเบื่อหน่ายและด้านชาในเรื่องนี้ไปในที่สุด จิตในช่วงนั้นของเขาจะแกร่งมาก และความเจ๋งที่สุดคือ จิตดวงไหนที่จะสามารถคงสถานะการตัดกามรมณ์ได้นานเท่าใด นั่นคือระดับความแข็งแกร่งของสติของเขาค่ะ บุคคลเหล่านี้จะต้องเผชิญกับสิ่งเร้าภายนอก เรื่องกามรมณ์อยู่เสมอ และระดับการบำเพ็ญเพียรของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป ถ้าคุณชนะ คุณก็ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา แต่ถ้าคุณแพ้ คุณก็แค่รับกรรม แล้วกลับไปเรียนรู้ซ้ำๆ จนกว่าคุณจะปลดล็อกตัวเองได้ในชาติใดชาติหนึ่ง คำถามสำหรับวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ ได้ใช้สติพิจารณาเรื่องกามารมณ์ในแต่ละวันแล้วหรือยัง และคุณจะเลือกใช้ความสามารถในการหักห้ามใจ เพื่อยกระดับจิตวิญญาณของคุณไปสู่ความแข็งแกร่งขั้นต่อไปได้อย่างไรคะ กามารมณ์ พลังงานลบที่สร้างกรรม จริงๆ แล้วกามารมณ์มันก็อยู่ในความถี่ลบๆนะคะ เพราะมันคือเครื่องมือที่ทำให้เกิดกรรม ถ้าในชาติหนึ่งคุณได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า กามารมณ์สร้างกรรมได้อย่างไร ชาตินั้นคุณก็จะมีโอกาสได้เลือกเส้นทางที่จะออกจากเกมนี้ไป หรือเลือกที่จะสร้างเส้นทางใหม่ด้วยตัวเองได้ บางดวงจิตอาจจะไม่รับผลกรรมนั้นในชาตินั้นของเขา แต่ในชาติต่อๆไป เขาได้รับผลบุญนั้นแน่นอน เพราะสิ่งที่เขาทำมันได้กลายเป็นพลังงานวนเวียนอยู่ภายในจิตของเขา ที่พร้อมจะดึงดูดพลังงานเดียวกันให้เข้ามาหาอยู่ตลอดเวลา การพัฒนาจิตที่ข้ามภพชาติ นี่คือการพัฒนาจิตอย่างแท้จริงค่ะ ที่จะอาศัยชาตินี้ชาติเดียวไม่ได้ แต่ทุกๆชาติที่เราเกิด เราจะได้รับโอกาสในการพัฒนาทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนที่เราจะจับอยู่ก็ตาม โลกจะมอบประสบการณ์ให้แก่คุณ เพื่อการเรียนรู้และการพัฒนาของดวงจิต และเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ดีกว่า และมั่นคงกว่า ตามวิถีของจักรวาลนั่นเองค่ะ คำถามสำหรับวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณได้สร้างพลังงานแบบไหนให้กับตัวเอง แล้วคุณจะใช้โอกาสในชาตินี้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ ไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้อย่างไรคะ การค้ากามและผลกระทบที่แท้จริงของมัน กับดักของความคิดที่ว่าไม่เบียดเบียนใคร ในมุมมองของคนส่วนใหญ่ หลายคนอาจจะคิดว่าการค้ากามเป็นเรื่องที่ไม่ผิด เพราะต่างฝ่ายต่างยินยอม ไม่มีใครไปเบียดเบียนใคร และได้เงินมาจากการกระทำนี้ แต่จริงๆ แล้วความเชื่อแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นกับดักสำคัญที่ทำให้เรามืดบอดจนมองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในฐานะมนุษย์ เราควรที่จะหาเงินในวิธีที่สร้างสรรค์ และยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น การนำสิ่งที่เป็นพลังงานที่มีความหนาแน่นสูงอย่างกามรมณ์มาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน อาจดูเหมือนเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือการนำพลังงานที่ควรจะเป็นไปในทางธรรมชาติและสร้างสรรค์ มาใช้ในทางที่บิดเบี้ยวค่ะ แม้ว่าในใจเราจะคิดว่าเราทำดี ไม่ได้ไปโกงใคร แต่การกระทำนี้มันทำให้เรามองข้ามผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาทั้งหมด นี่คือการใช้พลังงานผิดทาง ซึ่งจะส่งผลเสียต่อตัวเราเองและผู้อื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลกระทบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการค้ากาม ลองพิจารณาคำถามง่ายๆดูนะคะ กามที่เกิดจากการค้ากับกามที่เกิดจากความรักบริสุทธิ์ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ปัญหาไหนจะยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่ากันคะ การค้ากามคือต้นตอของปัญหามากมายที่บั่นทอนสังคม อย่างที่เราไม่เคยนึกถึง เช่น ปัญหาโรคติดต่อ การแลกเปลี่ยนร่างกายโดยปราศจากความรักความผูกพัน มีความเสี่ยงสูงที่จะนำไปสู่การแพร่ระบาดของโรคต่างๆ ซึ่งกระทบต่อสาธารณสุขในวงกว้าง ปัญหาสังคมและครอบครัว การค้ากามคือหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คู่รักต้องทะเลาะกัน และนำไปสู่การแตกแยกของครอบครัว สร้างความเจ็บปวดทางจิตใจที่ส่งผลกระทบในระยะยาว ปัญหาของเด็กที่เกิดมา เด็กบางคนอาจจะซวยถึงขนาดเกิดมาในการกระทำของดวงจิตที่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรก พวกเขาอาจเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดความรักความอบอุ่น ซึ่งนี่คือการสร้างกรรมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตหนึ่งชีวิตอย่างไม่อาจแก้ไขได้ ถ้าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น หรือเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นน้อยลง โลกก็จะสามารถตัดสมการกรรมเหล่านั้นออกไปได้ค่ะ เพราะมนุษย์ไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำก็แค่นั้นเอง คำถามสำหรับวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณได้ลองพิจารณาถึงแหล่งที่มาของรายได้ของคุณแล้วหรือยัง และคุณจะเลือกหาเงินในวิธีที่สร้างสรรค์ และเป็นบวกต่อจิตวิญญาณอย่างไร เพื่อไม่ให้ตัวคุณเองและผู้อื่นต้องตกอยู่ในวังวนของกรรมนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจของทุกสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมา นั่นคือแผนภูมิระดับของจิตสำนึก หรือที่เรียกว่า The Levels of Consciousness ตามแนวคิดของดรเดวิด อาร์ ฮอฟกินส์ค่ะ กลุ่มพลังงานด้านลบ Force ลองนึกภาพบันไดที่เรากำลังเดินขึ้น แต่ช่วงล่างของบันไดนี้กลับเต็มไปด้วยพลังงานที่หน่วงเหนี่ยวเราไว้ ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ซึ่งเป็นระดับที่เราส่วนใหญ่เคยประสบเจอ 20. ความละอาย Shame เป็นระดับที่ต่ำที่สุด รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่คู่ควรกับการมีชีวิตอยู่ เหมือนตกนรกบนดิน การถูกกดขี่ข่มเหง หรือการทำผิดที่ส่งผลให้รู้สึกต่ำต้อยอย่างยิ่ง 30. ความรู้สึกผิด guilt เป็นการย้ายจากความละอายมาสู่การตำหนิตัวเอง รู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำไป และมักจะลงโทษตัวเองอยู่เสมอ 50. ความเฉื่อยชา apathy เมื่อเจอความเจ็บปวดซ้ำๆ จนไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่แยแสต่อทุกสิ่งในชีวิต ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีเป้าหมาย 50. ความโศกเศร้า grief เป็นความรู้สึกของการสูญเสียครั้งใหญ่ ทำให้จิตใจจมดิ่งอยู่ในความเศร้าโศกและสิ้นหวัง 100 ความกลัว fear เป็นระดับที่มองโลกในแง่ร้าย และเต็มไปด้วยความกังวล หวาดระแวง ไม่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือออกนอกพื้นที่ปลอดภัย 150 ความปรารถนา desire ความอยากได้ อยากมี อยากเป็นที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้จิตใจวุ่นวายไม่สงบสุข และเป็นต้นตอของการแข่งขัน และการแข่งแย่งชิงดี 150 ความโกรธ anger พลังงานที่ร้อนแรงและพร้อมที่จะระเบิดออกมา เป็นความรู้สึกไม่พอใจที่ไม่สามารถควบคุมได้ มักจะมองหาคนผิดหรือสิ่งผิดเพื่อระบายความคับข้องใจ 175 ความภาคภูมิใจ pride เป็นความภูมิใจที่ยังคงอยู่ในด้านลบ เพราะยังต้องเอาชนะผู้อื่น และมีความเห็นแก่ตัวซ่อนอยู่ เป็นความรู้สึกที่หลอกตัวเองว่าดีแล้ว แต่ยังคงต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก จุดเปลี่ยน The Turning Point 200 ความกล้าหาญ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เป็นจุดที่จิตสำนึกเริ่มก้าวข้ามพลังงานด้านลบ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง มีความตั้งใจ มุ่งมั่น และเริ่มเห็นความเป็นไปได้ในชีวิต กลุ่มพลังงานด้านบวก เมื่อก้าวข้ามความกล้าหาญมาได้ เราจะเข้าสู่บันไดแห่งพลังงานด้านบวก ซึ่งจะพาเราไปสู่การพัฒนาจิตวิญญาณที่แท้จริง 250 การยอมรับ Neutral เป็นระดับแห่งความสงบและการปล่อยวาง ยอมรับความเป็นจริงตามที่มันเป็น ไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคต 310 ความเต็มใจ Willingness เมื่อจิตใจสงบ เราจะเริ่มเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น 350 การให้อภัย Acceptance เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของผู้อื่น และตัวเองอย่างที่เขาเป็น เข้าใจว่าทุกสิ่งมีเหตุผล และไม่ตัดสินใครอีกต่อไป 400 เหตุผล Reason เป็นระดับที่ใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลและเป็นระบบ 500 ความรัก Love รักอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ยึดติด ไม่หวังผลตอบแทน เป็นความรักที่แผ่ขยายไปถึงทุกสรรพสิ่ง 560 ความสุข Joy เป็นความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ได้มาจากสิ่งเร้าภายนอก เป็นความรู้สึกเบาสบาย และเต็มไปด้วยพลังงานสร้างสรรค์ 600 สันติสุข Peace จิตใจสงบและนิ่งอย่างสมบูรณ์ มีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งในจักรวาล 700 ถึง 1,000 การรู้แจ้ง Enlightenment เป็นระดับสูงสุดของจิตสำนึก บรรลุความจริงสูงสุด มีปัญญาที่ไร้ขีดจำกัด และหลุดพ้นจากวัฏจักรของการเกิดและดับ คำถามสำหรับวันนี้ค่ะ ลองสำรวจตัวเองดูสิคะ ว่าตอนนี้คุณอยู่ในระดับไหนของบันไดนี้ และคุณจะเลือกใช้ความกล้าหาญเพื่อยกระดับจิตใจของคุณ ให้ก้าวไปสู่พลังงานด้านบวกได้หรือยังคะ